สวัสดีค่ะจะวันนี้จะมาสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่ หก รูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่าย โทโพโลยี หมายถึงลักษณะทางกายภาพของระบบเครือข่าย เป็นลักษณะของการเชื่อมโยงสายสื่อสารเข้ากับอุปกรณ์และเครื่องคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายเข้าด้วยกัน ซึ่งโทโพโลยีที่นิยมใช้กันบนเครือข่ายท้องถิ่นจะมีอยู่ สาม ชนิด โทโพโลยีแบบบัส เป็นเครือข่ายที่มีรูปแบบการเชื่อมต่อแบบบัส โดยเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับอุปกรณ์เข้ากับตัวกลางหลัก โทโพโลยีแบบดาว เกิดมาจากเครือข่ายที่มีการเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์เมนเฟรมที่เป็นศูนย์กลางในปัจจุบันได้มีการนำโทโพโลยีแบบ ดาวมาประยุกต์ใช้งาน โดยให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์ศูนย์กลางที่เรียกว่าฮับหรือสวิตช์ โทโพโลยีแบบวงแหวน เป็นเครือข่ายที่มีรูปแบบการเชื่อมต่อแบบวงแหวน โดยเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องจะเชื่อมต่อกับเครื่องถัดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเครื่องแรกและเครื่องสุดท้ายมีการเชื่อมโยงกัน ทำให้มีลักษณะเป็นวงแหวน รูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่าย หรือการสร้างเส้นทางการสื่อสารเพื่อส่งข้อมูลจากอุปกรณ์หนึ่งไปยังอุปกรณ์หนึ่ง โดยเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่แบ่งตามหน้าที่การทำงานสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ การเชื่อมต่อเครือข่ายแบบเพียร์เพียร์ หรือการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบจุดต่อจุด เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีการเชื่อมต่อเครือข่าย เข้าด้วยกันกับคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องสามารถแบ่งปันทรัพยากรต่างๆซึ่งกันและกันได้ การเชื่อมต่อเครือข่ายแบบ ไคลเอนต์เซิร์ฟเวอร์ เป็นเครือข่ายที่กำหนดให้คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเป็นเครื่องหลักที่เรียกว่าเซิร์ฟเวอร์ หรือเครื่องแม่ข่ายทำหน้าที่ให้บริการเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสาร รวมทั้งแบ่งปันข้อมูลแก่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ การเชื่อมต่อเครือข่ายแลน เป็นเครือข่ายส่วนบุคคลที่มีการเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สื่อสารที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงในระยะทางไม่เกิน สิบ กิโลเมตรเข้าด้วยกัน การเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งหมายถึงเครือข่ายของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ระบบต่างๆ ที่เชื่อมโยงกันเป็นระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องทั่วโลกสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างโดยใช้มาตรฐานในการรับส่งข้อมูลเดียวกัน รูปแบบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบใช้สาย การเชื่อมอินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย จบสรุปบทที่ หก ขอบคุณค่ะ